อย่างเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย คือครูสอนกรรมฐานของพวกเรา ในทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในฐานะผมขึ้นมาบรรยายท่านเป็นผู้ฟังเจ้าภาพทั้งหลายก็อาจจะมีจิตใจที่กำลังระทึกอยู่ ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม เสียงจะดังขึ้นไหมภาพจะขึ้นจอมาไหมอะไรต่ออะไรนะ แต่สิ่งเหล่านี้เราสามารถแก้ไขหรือว่าจัดการได้ โดยที่ใจเป็นปกติ แต่วันนี้ทุกอย่างใจเราไม่ค่อยจะปกติ เนื่องจากว่าเมื่อเราก็ตามเมื่อเมื่อไรก็ตามที่ใจของเราไปเกาะอยู่กับเนื้อเรื่องต่างๆแล้วเราก็ไม่มีสติพอที่จะจัดการ มันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น เรื่องง่ายๆที่เกิดขึ้นกับทุกคนในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นรถติดไฟแดง รถทุกคันก็ติดไฟแดงเดี๋ยวนี้ไฟแดงก็จะมีตัวเลขถอยกลับ หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดไปเรื่อยๆ เมื่อถึงศูนย์เรารู้กันโดยอัตโนมัติว่าไฟจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว แต่น่าแปลก ที่คนในรถเกือบทั้งหมด มีความทุกข์ ว่าเมื่อไหร่มันจะเขียวสักที ทั้งทั้งที่ไฟเขียวไม่เคยไฟแดงไม่เคยเปลี่ยนเป็นไฟเขียวตามความอยากหรือไม่อยากของใครเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย แต่ทุกคนก็เป็นอย่างนั้น หากผมเริ่มต้นตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆจบจอนจบตอนเที่ยง หลายท่านที่อาจจะปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำหรือเบื่อหรือหิวอยากไปทานข้าว ใจท่านอาจจะกระวนกระวายถึงตอนเที่ยง เมื่อไหร่จะจะเที่ยงสักทีจะได้ไปทานข้าวหิวข้าว เที่ยงตรงมาถึงแน่ครับ ไม่ขึ้นกับอยากหรือไม่อยากของใคร ถ้าเราอยากให้ถึงเราก็ทุกข์เองเอง ถ้ากำลังฟังเพลินๆไม่อยากให้ถึงเลยก็ทุกข์อยู่ดี เที่ยงตรงมาถึงแน่ สี่โมงเย็นวันนี้ก็มาถึงแน่เช่นกัน นั่งฟังยังไงเดี๋ยวก็ถึงสี่โมงเย็นวันนี้ หากสี่โมงเย็นวันนี้มาถึงแน่ วันสุดท้ายของชีวิตมาถึงแน่เช่นกัน แล้วเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงแน่มันจะกลายเป็นปัจจุบัน คือตอนนี้ แล้ววันสุดท้ายของชีวิตมาถึงแน่ไม่ขึ้นกับอยากหรือไม่อยากของใคร ไม่ว่าจะอยากให้ถึงหรือไม่อยากให้ถึงวันสุดท้ายมาถึงแน่